ไปซักบ้านพี่สาวกันค่ะทุกคนค่ะ ซักผ้าให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวน้องจะไปทำความสะอาดบ้านต่อนะคะ ไป ค่ะทุกคนค่ะโอ้โหถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนค่ะอ่ะทีนี้เดี๋ยวหมวยจะมา เดี๋ยวนะ ทีนี้นะคะน้องก็จะมากวาดนะคะกวาดตรงนี้เลยล้างทำความสะอาดให้หมดเลยนะคะแล้วก็พรุ่งนี้เราก็เริ่มทำงานใหม่วันแรกของอาทิตย์นะคะทุกคนค่ะ กวาดค่ะกวาดค่ะทุกคนค่ะกวาด อืม เริ่มล้างกันเลยค่ะทุกคนค่ะ ไล่เอาฝุ่นออกไป นะ วันอาทิตย์นะคะหยุดเหมือนไม่ได้หยุดนะคะทุกคนค่ะ เราก็จะทำอย่างนี้ทุกอาทิตย์เลยค่ะ นะ นี่ค่ะล้างไล่ไปนะคะ บางทีจะมีพวกเศษข้าวนะคะพวกเศษข้าวที่แบบว่าหล่นลงไปนะคะ มันก็จะแบบ กวาดไม่ออกนะคะถูไม่ออกนะ เราก็ต้องมาล้างอย่างนี้นะคะล้างออกไป ใส่น้ำยาล้างจานเข้าไปค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ อืม ที่จริงถ้ามีแฟบมันก็ดีนะแฟบน้องหมดนะคะทุกคนค่ะ แฟบน้องหมดนะคะเอาน้ำยาล้างจานใส่เข้าไปค่ะ หนึ่งอาทิตย์ถูทีถูทีหนึ่งอาทิตย์ล้างทีหนึ่งนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ใต้นี้นะคะ มันจะ เป็นคราบหน่อยแล้วก็ถูๆเข้าไป นะ ใช้เวลา ใช้เวลาไม่นานนะคะทุกคนค่ะบ้านเล็กนะคะ บ้านไม่กว้างไม่ใหญ่ไม่กว้างนะคะ เราทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ จะไปไล่ดูไอ้ตรงที่ว่าคราบนะคะคราบเม็ดข้าวที่ว่ามันหล่นหล่นลงนะ แล้วเราถูไม่ออกตอนที่เราทำงานเสร็จนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะมาเอามีดไปแซะแซะแซะออกนะคะ นะน้องก็จะหาไล่ดูนะคะตรงไหนที่ว่าเศษข้าวนะเศษข้าวมันไม่ออกนะทุกคน น้องก็จะ มาไล่ดูนะก็จะขูดออกนะคะ อืม น้ำฉีดต่อเลยค่ะ ฉีดไล่ฝุ่นที่เราถูเมื่อกี้นะคะไล่เศษที่เราขูดเมื่อกี้ ออกให้หมดเลย ปรับน้ำก่อน นี่ อุ้ยอันนี้ดีค่ะดี ตัวนี้ดีมาก ไล่น้ำดีมากค่ะ <laughs> ปรับได้นะคะทุกคนนี่นี่นี่เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะ ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย ค่ะ ไปซื้อนะคะทุกคน หกสิบกว่าบาทมั้ง เออ โอ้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  เจ็บเขานะคะ อันนี้นะคะ นี่ ซื้อมาจาก ดี ไอ วาย เหมือนเดิมนะคะ พอเราล้างเสร็จนะคะเราไม่ต้องถูก็ได้นะคะทุกคนไม่ต้องถูซับน้ำให้มันแห้งนะคะ เราเอาไอ้ตัวนี้รีดเลยค่ะ ไล่ไล่เอาน้ำออกเลยนะคะทุกคน นี่นะคะสะดวกสบายมากแป๊บเดียวนะคะ ทำความสะอาดแป๊บเดียวก็เสร็จ ค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ น้อง ทำเสร็จหมดแล้วค่ะสะอาดสะอ้านนะคะเอี่ยมอ่องนะคะทุกคนค่ะตรงนี้พื้นเราสามารถนั่งได้เลยนะคะนี่นะคะคือกวาดไปแล้วมันไม่มีน้ำไม่มีอะไรแล้วนะคะทุกคนค่ะนี่ สะอาดสะอ้านแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะให้ดูใกล้ๆนะคะว่าสะอาดนะคะสะอาด อ่าสะอาดนะคะทุกคนค่ะเห็นไหม สะอาดมากนะคะ นี่โอเคค่ะวันนี้การถูพื้นการล้างบ้านนะคะเสร็จสับเรียบร้อยนะคะยังเหลือไปเอาผ้ามาตากนะคะทุกคนค่ะตรงนี้พื้นตรงนี้เราก็นั่งได้สบายเลยค่ะทุกคนนี่นะคะนั่งได้สบายเลยค่ะทำความสะอาดเรียบร้อยพร้อมกับรับ รับพร้อมรับกับการทำงานในวันจันทร์นะคะทุกคนค่ะ ภารกิจสุดท้ายนะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะ ตากผ้านะคะ โอเค ตากให้เสร็จนะคะวันนี้ภารกิจของน้องเสร็จสับเรียบร้อย อ่ะ อาจจะซักยังไม่ค่อยเกลี้ยงเท่าไหร่ เหมือนเครื่องซักผ้ามันยังไม่ โอเค ประมาณนี้นะคะทุกคน ทุกคนค่ะ ซักผ้าเสร็จแล้ว ตากนะคะ ผ้าห่มน้องมันผืนใหญ่นะคะทุกคนหกฟุต มันก็จะแบบ ตากลำบากหน่อย โอเค โอเค ประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย หนึ่งอาทิตย์นะคะกับการทำงานของน้องนะคะทุกคนค่ะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ วันนี้เหนื่อยเหนื่อยมากนะคะเสร็จนะคะภารกิจครึ่งวันของน้องนะคะสำหรับวันอาทิตย์ค่ะทุกคน